สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮาครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เกษตรปศุสัตว์ครับก็มีเลี้ยงกบ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหนูครับ วิถีบ้านเฮาครับมื้อนี้ครับผม บอยวิถีบ้านเฮาก็สิได้พาไปเบิ่งครับเดี๋ยวติดตามเบิ่งครับว่าจะเป็นจังได ไปกันเลยครับ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ ตกมาเนาะรอมาดนเป็นอาทิตย์แล้วครับ ฝนเอ้ยฝน พามาเบิ่งโปรเจกต์ครับอันนี้กบครับ อันนี้อายุเกือบสองเดือนแล้วครับ รุ่นๆครับนี่ เต็มสดๆครับ มีตัวน้อยตัวใหญ่ครับ ตามสภาพเป็นการเลี้ยงหลายครับ อ่าน่าสิพอเดี๋ยวมือครับ นี่ครับ กบครับกบ เต็มสาเลยครับ เดี๋ยวติดตามมันครับ นี่ครับกบเอ้ยกบนะครับ กบครับกบ เต็มส่วนเลย โอ้โห นี่ครับ นี่ก็จะเป็นของหนูครับ ดูเบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้ลูกหนู นี่ครับลูกหนู อันนี้ก็สิเป็น รุ่นใหญ่ขึ้นมาจังหน่อยครับพอพันธุ์แม่พันธุ์นี่ครับ นี่ครับ หกโตครับของนี่พอพันธุ์แม่พันธุ์ ต่อไปก็จะเป็น เป็ดครับ เป็ดอันของเป็ดครับเป็ดกาบนี่อยู่สิบห้าโตครับ นี่ลูกเป็ดเทศ นี่เป็นคอกอนุบาล คอกอนุบาลไก่ นี่ครับ นี่เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปครับ อันนี้เป็นเป็ดเทศ อันนี้ก็เป็นรุ่น อนุบาลเสกอันนี้เป็นรุ่นประถมครับอันนี้ไก่ประถม ประมาณนี้ครับ เขาก็จะแยกเป็นโรง ครับ ไก่ เป็ดกาบครับ